Netflix เปิดแพ็กเกจดูฟรีแล้วนะครับ ดูได้บางเรื่องดาวน์โหลดออฟไลน์ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ดูได้แค่ที่ประเทศเคนยาเท่านั้น เวลาเราสมัครแอปดูหนังอย่าง Netflix นะครับเขาก็จะมีแพ็กเกจให้เราเลือกว่าคุณจะเอาแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 99 บาทถูกสุดเนาะแล้วก็มีแบบตั้งตี้ได้ 400 กว่าบาทเนาะหารกันได้ 5 คนใช่ไหมครับ ตอนนี้ Netflix นะครับในเมืองนอกเนี่ยโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับ ยังคงเป็นสตรีมมิ่งรายใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในสถิติจำนวนผู้ใช้ของเขา แต่เขาเริ่มมีปัญหาว่าเขาเริ่มไม่มีผู้ใช้รายใหม่ๆ อัตราการเพิ่มสมาชิกของเขาเนี่ยมันเริ่มหดตัวลง ซึ่งตลาดที่อิ่มตัวแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย Netflix แทบจะไม่สามารถเพิ่มสมาชิกได้แล้ว เพราะว่าคนที่เต็มใจจะจ่าย Netflix ก็จ่ายกันหมดแล้ว แล้วคนที่ไม่อยากจะจ่ายไม่คิดจะดู ไม่เคยจะเป็นสมาชิก ไม่อยากจะจ่ายเงิน ก็ไม่เคยเพิ่มเข้ามาเลยทำให้ Netflix เนี่ยต้องไปมองหาตลาดอื่นๆเพิ่มนะครับ ตอนนี้เขาก็มองไปตลาดแบบตลาด emerging อย่างพวก แอฟริกาประเทศในทวีปอเมริกาใต้ประเทศที่เป็นประเทศเล็กๆน้อยๆกระจายกันออกไปนะครับเขาก็พยายามคิดหาวิธีว่าทำยังไงถึงจะให้มีจำนวนสมาชิกเพิ่มได้ เพราะว่าตัวเลขรายได้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่เวลาธุรกิจมันจะเจริญเติบโตได้เนี่ยมันต้องมีอัตราการเพิ่มของสมาชิกขึ้นด้วย ซึ่งเขาก็ต้องเน้นเรื่องตรงนี้ ผมเคยคิดไว้ว่าสักวันหนึ่งนะ Netflix เนี่ย จะต้องมีแพ็กเกจแบบดูฟรี แล้วก็เสียค่าโฆษณาให้ดูโฆษณาแทนเอา Netflix อาจจะทำตัวตัวเองเป็นเหมือนสถานีโทรทัศน์ฉายหนังให้เราดูฟรี เสร็จแล้วก็มีโฆษณาไปขายโฆษณาคนอื่น มีสปอนเซอร์ คือแทนที่ Netflix จะมีรายได้จากสมาชิกอย่างเดียว มันจะต้องมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่อยากจ่ายเงิน ก็ต้องให้ดูฟรี ดูฟรีเสร็จแล้วยังไงล่ะ อาจจะจำกัดคอนเทนต์ หรือว่ามีโฆษณาเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับ อันนี้ผมเคยเดาเอาไว้ว่าสักวันหนึ่ง Netflix ต้องเป็นแบบนั้น มาถึงวันนี้ครับ Netflix ได้เดินทางมาถึงจุดที่ผมได้เคยเดาเอาไว้เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้เขาไปเริ่มโครงการนี้ที่ประเทศเคนยาเป็นประเทศแรก นี่คือตลาดเกิดใหม่ของเขานะฮะตลาดเมืองเคนยาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีรายได้น้อยมากๆ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะถ้าเราไปเปิดเป็นบัญชีให้สมัครสมาชิกแบบเสียเงินรายเดือน คนที่เคนยาน่าจะไม่เอา ถ้าอยากได้ตัวเลขสมาชิกใหม่จากเคนยาต้องแจกฟรี Netflix ก็เลยคิด free plan ขึ้นมา คือคราวนี้เราสมัคร Netflix เนี่ยเราจะมีตัวเลือกละ ที่เคนยานะ มันจะมีคำว่า free plan free plan ก็คือคุณไม่ต้องเสียเงินรายเดือนเลย แล้วคุณก็เข้าใช้บริการ Netflix ได้นะ Netflix ผมชอบพูดผิดขอโทษ ผมพยายามฝึกตัวเองอยู่จะให้เรียก Netflix ไม่ให้เรียก Netflix เสร็จแล้วคุณก็เข้าใช้บริการ Netflix ได้ แล้วเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ได้ดูหนังทุกเรื่อง เพราะมันเป็นบริการฟรี ดูได้แค่บางเรื่อง ตอนแรกคิดว่าจะมีโฆษณา กลายเป็นว่าไม่มีฮะ ไม่มีโฆษณา แต่ดูได้แค่บางเรื่องแล้วก็ออฟไลน์ไม่ได้ แล้วความละเอียดอาจจะไม่ได้ด้วย แต่ก็ยังดีถือว่าฟรี คืออย่างน้อยๆคนที่อยากดูฟรีก็ได้ดู ผมว่าในอนาคตเนี่ย Netflix นะจะต้องใช้โมเดลการดูฟรีนี่แหละ สำหรับการ boost ยอดวิวของ หนังที่เขาไปจ้างผู้กำกับประเทศนู้นประเทศนี้ซีรีส์ที่ไปจ้างมาสร้างขึ้นมา แล้วสมมุติว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะ Netflix ต้องมีแพ็กเกจดูฟรีเนี่ยซึ่งจะต้องขยายเคนยาเป็นแค่ประเทศแรกที่เขาลอง ผมว่าเดี๋ยวก็ต้องมาวันหนึ่งก็ต้องมาถึงไทย เดี๋ยวคนไทยที่อยากดู Netflix แบบไม่เสียตังค์เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องได้ดู เดี๋ยวรอดูตอนนั้นว่าเขาจะพัฒนาแพ็กเกจนี้เป็นยังไง คือสุดท้ายมันอาจจะมีโฆษณาก็ได้ ซึ่งไม่น่าเกลียด แล้วหนังก็จะมีบางเรื่องเฉพาะเรื่องที่เขาโปรโมทอยากให้ดู หนังเรื่องใหม่ๆ ให้ดูให้ดูแว็บเดียว แล้วก็หายไป ถ้าคุณอยากดูจริงๆ คุณต้องตามไปเสียเงิน หรือหนังที่ดีๆ แม่เหล็กอยู่แล้วคนดูเยอะๆอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ดูในแพ็คนี้นะฮะ ซึ่งโอ้โหผมว่าอันเนี้ยเป็นไอเดียที่ดีนะครับ แล้วคิดอย่างนี้คุณผู้ชม ถ้า Netflix เริ่มมีแพ็กเกจฟรี เดี๋ยวสตรีมมิ่งเจ้าอื่นๆก็ต้องมีแพ็กเกจฟรี ถึงวันนั้นแหละ คนไทยที่ชอบอยากได้แบบไม่ต้องเสียเงินเนี่ย คุณก็จะดูเดือนนี้เราดูบริการนี้ก็ดูฟรีเรื่องเท่านี้เดี๋ยวย้ายไปดู Netflix ไปดู Disney ไปดู HBO มันจะมีฟรีทุกอันอย่างละนิดอย่างละหน่อยดูแล้วก็ได้ความสุขแล้วโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นี่คือโลกแห่งการแข่งขันอย่างแท้จริงนะครับอ่ะตอนนี้ใครอยากดูฟรีต้องย้ายบ้านไปอยู่เคนยาก่อนนี่แล้วเคนยาอย่างเดียวเลยนะ เคนยายก็ไม่ได้ นี่เป็นไงยิง2ดอกพร้อมกัน2มุกเอาไปเต็มๆ
ล้ำหน้าโชว์